สวัสดีครับผมวันนี้ช่างต้าจะมาแนะนำวิธีการตัดทรง Comma แสกกลางนะครับแบบ step by step กันเลยนะครับผมสำหรับทรงนี้ก็ถือว่าตัดกันเยอะมากๆนะครับขั้นตอนแรกเราจะแบ่งผมด้านบนนะครับเพื่อให้ทำงานส่วนด้านล่างได้อย่างง่ายขึ้น ใช้หวีซอยในการแบ่งผม ให้เกิดเป็นร่องเส้นที่ชัดเจนจากนั้นใช้กิ๊บหนีบไว้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านหลังเราก็จะแบ่งเพื่อให้เส้นเนี่ยเชื่อมกันนะเราก็ใช้กิ๊บหนีบนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับแบ่งให้เกิดเป็นร่องเส้นที่ชัดเจนนะ แบ่งสูงขึ้นไปแบบนี้นะครับอย่าแบ่งต่ำนะครับแล้วก็ใช้กิ๊บหนีบนะครับฝั่งนี้ก็แบ่งเหมือนกันนะครับให้เกิดรอยเส้นของการแบ่งที่เชื่อมกันแบบนี้ใช้กิ๊บหนีบนะครับผมส่วนด้านหน้าเราก็เก็บไว้นะครับจากนั้นใช้ตัว F52 บวกนะครับในการขึ้นทรงเราจะใช้เบอร์3นะครับในการขึ้นทรงนะครับสำหรับทรง Comma เนี่ยก็ไม่เน้นในเรื่องของฐานทรงที่ขาวนะครับฐานทรงก็จะ แบบไม่ขาวมากนะครับผมก็จะใช้เบอร์3นั่นเองนะครับในการขึ้นทรง เราจะเปิดฐานทรงขึ้นไปสูงเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็จะเปิดฐานทรงเผยหน้าปัตเตอร์เลียนเข้าหาตัวเราเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้เกิดขอบน้อยที่สุดนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เปิดฐานทรงเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นมาหาตัวเรา และฝั่งนี้เราก็จะเปิดฐานทรงสูงขึ้นไปแบบนี้นะครับโดยการใช้หวีใหญ่เนี่ยเป็นตัวกั้นเส้นผมไว้จากนั้นเนี่ยเราจะใช้หวีเล็กในการเก็บรายละเอียดนะครับฐานทรงในส่วนของผมด้านล่างที่ยังหนาอยู่นะ ที่ยังดำๆหนาๆเราก็ใช้หวีเล็กในการเก็บรายละเอียดนะครับและใช้ฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยเอียงนะครับจากนั้นเก็บรอบใบหูนะ เส้นผมที่ยัง มีอยู่นะครับเราก็เก็บรอบใบหูจากนั้นใช้หวีเล็กนะครับในการเก็บฐานทรงตีนผมนะเพื่อให้ดูมีความ smooth ของฐานทรงนั่นเองนะครับ สำหรับหวีเล็กเนี่ยก็ถือว่า เป็นส่วนที่สำคัญนะในการเก็บรายละเอียดด้านฐานทรงนะเพื่อให้มีความละเอียดมากขึ้นหวีเล็กก็จะเทียบเท่ากับฟันรองเบอร์ 0.5 นั่นเองนะครับหรือใครที่อยากจะใช้เบอร์ 0.5 ก็ได้นะครับหรือใครที่ถนัดหวีเล็กก็ใช้เป็นหวีเล็กก็ได้นะครับผมและผมส่วนด้านหลังตรงนี้เราจะใช้หวีเล็กในการสอดแล้วก็เผยหาตัวเราจากนั้นก็ ปาดเก็บรายละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็ใช้หน้าฟันเปล่าของปัตเตอร์เลียนนะครับเก็บฐานทรงนะครับเพื่อให้ดูไม่มีตอนะครับผมนี่นะครับฝั่งนี้เราก็สอดแล้วก็ปาดแบบนี้นะครับสอดฐานทรงแล้วก็ปาด เก็บรายละเอียดนะตรงไหนที่ยังมีผมชี้เราก็เก็บรายละเอียดนะตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดฐานทรงนะครับ ผมยาวในส่วนของฐานทรงนะครับส่วนของจอนเนี่ยเราก็เก็บรายละเอียดให้ smooth นะครับอย่าปล่อยให้ดูทื่อดูดำดูทื่อจนเกินไปนะเราต้องเก็บนะครับในส่วนของฐานทรงนะครับ ใช้หวีเล็กนะครับแล้วก็ใช้มุมของปัตเตอร์เลียนในการเก็บรายละเอียดนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะฮะสำหรับหวีเล็กนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาเก็บขอบนะครับเราก็จะใช้กันขอบนะครับในการเก็บขอบ ใช้หวีสอดแล้วก็ปาดนะครับผมหวีสอดแล้วก็ปาดเก็บขอบตรงไหนที่ชี้ออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมากันขอบด้านข้างนะครับกันขอบก็ไม่ต้องลึกนะครับผม สำหรับทรงแสกกลางนะครับ Comma ก็ไม่เน้นกันขอบให้ลึกหรือดูชัดจนเกินไปนะเราก็กันเก็บรายละเอียดตีนผมนะครับจากนั้นก็ใช้หวีใหญ่นะในการเก็บรายละเอียดฐานทรงนะครับให้ดูสม่ำเสมอกันแล้วก็กันเส้นให้คมชัดนะครับผมกันขอบก็มีจำหน่ายนะใครสนใจสนับสนุนเพจก็สามารถที่จะอุดหนุนนะครับอุปกรณ์ตัดผมได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัตตาเลี่ยนหรือว่ากันขอบช่างต้าก็มีจำหน่ายนะครับสามารถสนับสนุนกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือการกันขอบฐานทรงนะไม่ต้องกันลึกเกินไปนะนี่นะครับและเราสามารถที่จะใช้ตัวกันขอบในการเก็บรายละเอียดได้เลยนะครับผมฐานทรงเก็บรายละเอียดให้เรียบเนียนสม่ำเสมอ smooth กันนะไม่ดูมีผมชี้ออกมานั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะกันขอบด้านข้างนะครับให้ดูคมชัดแต่ไม่ดูลึกจนเกินไปนะครับผมแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับด้วยฟันปลาปัตเตอร์เลียนเบอร์0จากนั้นเราจะกันขอบด้านข้างด้วยใบมีดโกนนะใบมีดโกนก็จะช่วย ทำความสะอาดนะครับผมลูกผมนะครับผมดูคลีนมากยิ่งขึ้นนะครับเก็บรายละเอียดนะครับที่กันขอบไม่สามารถทำได้นะครับเราก็เก็บรายละเอียดฐานทรงท้ายทอยของลูกค้าให้มีความละเอียดนะครับดึงหนังตั้งมีดแล้วก็ลากเบาๆนะไม่ต้องกดแรงกดเยอะนะครับผมนี่วางองศาแล้วก็กันนะครับผมแบบนี้ดึงหนังเพื่อไม่ให้บาดลูกค้า step ต่อมาก็คือการ ซอยผมด้านบนนะครับผมเราจะปล่อยผมลงมาแบบนี้นะครับสำหรับทรง Comma เนี่ยความยาวที่เหมาะสมนะถ้าใครอยากจะตัดทรงนี้ความยาวต้องเลยดวงตานะครับกำลังดีนะเราจะใช้กรรไกรจากัวคมๆแบบนี้นะครับผมมีจำหน่ายใครสนใจก็สามารถสนับสนุนเพจช่างต้าได้โดยการสั่งซื้ออุปกรณ์ตัดผมนะครับผมกรรไกรคมๆแบบนี้ เราก็จะเก็บปลายผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับทรง Comma เนี่ยเราจะเก็บปลายผมซอยปลายผมนะครับผมให้รอบศีรษะเลยนะครับผมสำหรับทรง Comma ก็ไม่แนะนำว่าให้ตัดสั้นจนเกินไปนะครับ ให้ตัดเล็มปลายผมไปก่อนนะครับผมเพื่อให้ ผมด้านข้างนะครับด้านซ้ายและด้านขวามีความสม่ำเสมอกันนะครับ อย่าตัดสั้นทีเดียวนะครับผมนี่นะครับดึงเส้นผมให้ตึงจากนั้นก็ตัดแบบนี้เลยนะครับผมดึงเส้นผมให้ตึงตัดปลายผมนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดปลายผมนะครับผมด้านหลังเนี่ยมีความชี้ออกมานะเราก็ตัดสลับ point cut แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยมีความ smooth รับกับฐานทรงนั่นเองนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ เราก็ตัด point cut สลับฟันปลาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดึงเส้นผมให้ตึงเก็บปลายผมนะครับที่ยื่นออกมานะที่ยังไม่รับกับฐานทรงเราก็ดึงให้ตึงแล้วก็ตัดนะครับผม เก็บส่วนของผมด้านบนนะตรงไหนที่ยังไม่สม่ำเสมอเราก็เก็บปลายผมนะ point cutting ปลายผมแบบนี้นะครับผม ตัดสลับฟันปลาแบบนี้นะก็จะทำให้เส้นผมดูไม่ทื่อจนเกินไปนั่นเองนะครับผม นี่นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับซอยเช็คความยาวนะครับแล้วก็เล็มปลายผมนะ ซอยเช็คความยาวดึงให้ตึงเล็มปลายผมนะครับอย่าตัดสั้นทีเดียวนะถ้าตัดสั้นทีเดียวเนี่ย ความยาวเนี่ยก็อาจจะดูเด๋อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัด แล้วก็ดึงให้ตึงจากนั้นก็ตัดปลายผมนะครับ เช็คปลายผมนะ เวลาตัดสั้นแล้วก็เช็คทุกครั้งนะว่าความยาวเนี่ยอยู่ประมาณไหนแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็เน้นความยาวด้านหน้านะครับให้ผมด้านหน้าเนี่ยเชื่อมกันนะแล้วก็เก็บเล็มปลายผมแบบนี้นะครับผมเก็บรายละเอียดปลายผมนะครับนี่นะครับความยาวก็จะอยู่ประมาณดวงตานะครับกำลังดีนะสำหรับทรง Comma แสกกลางนะครับความยาวก็จะอยู่ประมาณ ดวงตานะครับกำลังดีนะครับ เวลาที่เราซอยเนี่ยเราก็เช็คผมไปด้วยนะครับผมหวีเช็คผมตลอดนะครับอย่าให้สั้นจนเกินไปนะสำหรับทรง Comma จากนั้นเนี่ยเรามาสร้างความพริ้วให้กับทรง Comma โดยการใช้กรรไกรฟันปลานะครับจากัวตัวนี้สับปลายเล็มปลายนะครับ สับ1 2นะครับ1 2แล้วก็ย้ายที่นะครับ1 2ย้ายที่ point cut ปลายผมนะครับผมไม่ต้องสับถึงโคนนะครับสับ point cut ปลายผมนะครับนี่นะครับให้ปลายผมดูบางดูพริ้วแบบนี้นะ เวลาที่เสย ผมมาเนี่ยก็จะดูพริ้วนะครับดูรับกับฐานทรงนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็ซอยให้บางลงแบบนี้นะ ตรงไหนที่ยังหนาเราซอยให้บางนะครับตรงไหนที่ยาวเราตัดให้สั้นนะครับการซอยผมด้านบนนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับตรงไหนที่หนาซอยให้บางลงนะ ก็เป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับ ปลายผมก็จะดูพริ้วแบบนี้นะครับ เมื่อเราเก็บงานด้วยกรรไกรฟันปลาปลายผมนะครับ ก็จะดูพริ้วไม่ดูทื่อเป็นหัวเห็ดนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็คือทรง Comma hairstyle นะครับ ทรงที่หลายคนเนี่ยตัดนะ ตัดกันเยอะมากสำหรับทรงนี้ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการตัดที่ไม่ซับซ้อนเลย สามารถนำไปตัดตามกันได้ หรือว่าใครอยากตัดทรงนี้ก็แนะนำว่าให้เลี้ยงผมนะครับ ให้ยาวเลยดวงตานะ เวลาที่ช่างตัดก็จะตัดมาได้ทรงนี้นะครับ ไม่ดูสั้นเกินไปนั่นเองนะครับผม และนี่นะครับก็เป็นทรง Comma hairstyle นะครับ เป็นอีกหนึ่งทรงที่ดูดีนะ ถ้าใครที่สนใจสนับสนุนอุปกรณ์ตัดผมก็อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อได้กับช่างต้าเลยนะครับผม ช่างต้าก็จำหน่ายอุปกรณ์ตัดผมด้วยนะครับผมปัตเตอร์เลียนตัดผมถ้าใครต้องการนะ ก็สามารถที่จะสนับสนุนกันได้อุดหนุนกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ช่างต้าด้วยนะครับผม